สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ป้าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
เก็บผักกัน สองตายาย ชีวิตนี้ไม่มีอะไรมาก ปลูกผักกินเอง เราเก็บกิน เก็บกิน นี่ป้าป้าเราเก็บชะอม นี่ป้าป้าแยกออกระหว่างชะอมกับกระถิน <laughs> ป้าก็เด็ดยอดเลยอย่าเด็ดยอดไปสิ โอ้ยอดชะอมเห็นไหมนี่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 ยอดชะอมอ่อนๆ ดูดีๆ เดี๋ยวไปเก็บ ไอ้นั่นด้วย ยอดชะอม อ่อนๆเงี้ยอ่อนๆเนี่ยยอดอ่อนๆเงี้ยตาดีๆ เนี่ยยอดอ่อนๆใบอ่อนๆเนี่ยพวกเนี้ยกินได้หมดอะ นี่ก็ได้นะ ยอดอ่อนๆเงี้ยมองไม่ค่อยจะเห็นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยยอดเนี่ยอ่อนๆใบอ่อนๆนะป้า
ก็เด็ดก็ถูกแล้วไง
นี่ เก็บผักกินกันกับสองตายายนะจ๊ะ นี่ โอ้โหมียอดให้กินเยอะแยะ ยอดอ่อนๆนี้ น่ะเต็มเลย รู้สรรพคุณไหมป้า ชะอมเนี่ย
แก้ความดัน
เห็นไหมเห็นไหมป้ารู้สรรพคุณด้วย นี่ลดความดันได้เป็นอย่างดี แล้วโหระพาล่ะ
โหระพาก็ เหมือนกันเนี่ย
นี่ไงด้วยความงามของโหระพา เห็นไหมจ๊ะ โหระพาก็ช่วยด้วย เนี่ยปลูกผักกินเองมาดีตรงนี้แหละรู้เปล่าทุกคน เนี่ยยิ่งได้ฝนนะโหมล้างฝุ่นออกมาแล้ว เนี่ย ล้างฝุ่นออกหมดเกลี้ยงแล้ว สบายเลยปลูกผักกินเองกันเถอะ สุขภาพมันจะแข็งแรงกว่าปี คือซื้อจากตลาดก็ต้องล้างหลายรอบหน่อยแล้วก็ต้องใช้น้ำยามาล้างเพื่อขจัดสารพิษ ผักตลาดยังไงก็ต้องใช้สารเคมีควบคุมการผลิตไม่งั้นมัน ขาดทุนนี่คือเรื่องจริงเลยมันจะขาดทุนไง พริกถั่วอะไรเงี้ยถ้าปลูกเองได้คือชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นแหละ เนี่ยป้าเราเด็ดแบบนี้เดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ พอเขาแตกใหม่เขาจะออกยอดมาสวยงามอีก ถ้าไม่ให้เขาเป็นดอกก็ต้องคอยเด็ดยอดเข้าไปกิน ถ้ากินไม่ทันก็เด็ดยอดไปปักชำติดง่ายด้วยโหระพาเนี่ย มีผักให้กินเห็นปะ มีอีกข้างในบ้านเราก็ตอนนี้เราปลูกโหระพาไว้เต็มเลยเพราะว่าป๊าป๊าชอบเด็ดไปกินกับก๋วยเตี๋ยว เราก็หวานๆเลยโรยไว้เต็มไปหมดเลย เก็บผักกันสองตายายไปแล้วหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ